สวัสดีค่ะอำพันธ์สอนโสมค่ะ อยู่โพธารามราชบุรีค่ะ จบการศึกษาป ห้า ทำงานแม่บ้าน แต่จริงๆแล้วเป็นแม่ค้าตลาดนัด ทำจริงได้จริงไม่ต้องฝันค่ะ สวัสดีค่ะอำพันธ์สอนโสม จากอำเภอโพธารามราชบุรีค่ะ ได้มารู้จักกับ Yusuk ก็เพราะว่าน้องบังออนสอสะอาดเป็นผู้เปิดโอกาสให้ได้มารู้จักค่ะ ตอนแรกเป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ ค้าขายทุกวันก็ค้าขายได้กำไรดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่สนใจกับเรื่องธุรกิจตอนนี้ พออยู่มาตลาดเริ่มปิดตัวลง ก็เลยต้องหาอะไรที่มันมีรายได้เพิ่ม พอตัวเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ แต่มีพี่สาวป่วย พพี่สาวเขาปวดขา ให้พี่สาวได้มากิน กินได้ สามสี่ วัน ปรากฏว่าเขาดีขึ้น พอดีขึ้น ก็เลยตัวเองไปแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเช่นกัน คนนี้ดี แล้วคนนี้ก็ดี ทีนี้ทำให้เกิดรายได้ ก็เลยหันมาว่าตัวนี้น่าจะเป็นรายได้ เป็นกระเป๋าที่สองของเรา ก็เลยหันมาทำเป็นธุรกิจ ตัวเราเองไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับสื่อหรือโซเชียล แต่ Yusuk ดีเวล็อปเขามีทีมงานที่สามารถช่วยเหลือเรา สามารถให้เราอะทำงานแบบแบบไม่ต้องไม่ต้องเครียดค่ะ ทำแบบสบายๆ ใช้พาร์ทไทม์ได้ เพราะว่าตอนนี้จากเป็นแม่ค้าก็ขายห่างๆ นานๆ จะได้ค้าขายที เพราะว่าตลาดเขาปิดตัว แต่ว่าตอนนี้มาทำธุรกิจ Yusuk เป็นธุรกิจอีกทางหนึ่งค่ะ เป็นทางเลือกที่ดี อย่างตัวอำพันธ์ยังทำได้ ดิฉันถามว่าคนอื่นที่มีความความสามารถสูงกว่าฉัน ฉันคิดว่าคนอื่นน่าจะทำได้มากกว่า เพราะว่าฉันนะฝึกจากการที่ไม่ได้มีรู้เรื่องเรื่องสื่อโซเชียลเล่นไม่ค่อยเป็น แต่ทีมงานเขาช่วยเหลือเราอะให้เราอะเล่นแบบนี้ทำแบบนี้คอยแนะนำคอยช่วยเหลือ โดยที่เราไม่ต้องมีประสบการณ์ เราก็ทำได้ทำได้ไม่ยาก ก็อยากให้ชวนเพื่อนๆนะคะ ที่ว่าสนใจเป็นรายได้เสริมก่อน แล้วค่อยถ้าทำดีเหมือนฉัน ก็ค่อยมาหันมาเข้าธุรกิจอย่างเต็มตัว ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันภูมิใจที่ว่าฉันไม่ไม่เป็นนะไม่เป็นสื่อไม่เป็นโซเชียลอะฉันยังทำได้ ฉันว่าถ้าเกิดว่าคนเก่งกว่าฉัน อาจจะทำดีกว่าฉัน ขอเชิญชวนนะคะ เชิญมาอยู่กับครอบครัวของเรา สินค้าดีตอบโจทย์ แล้วก็ท่านประธานฉันชอบท่านประธานมาก ท่านประธานเป็นหนุ่มไฟแรง วิสัยทัศน์กว้างไกล อยากเปิดโอกาสให้กับตัวเอง หากระเป๋าที่สองขอเพิ่มเลยนะคะ เชิญทุกท่านมาอยู่ Yusuk ดีเวล็อปกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ